ครับ เดือดแฮงขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ ใกล้สุกแล้ว สุดยอด ครับพี่น้อง ปลานิลบางปะกงแดดเดียวครับ นี่ เอาละครับ แดดเดียว แดดเดียว นี่ครับ ทั้งแถมทั้งแจกครับ เหลือส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็เอาไปกินสดนำ นี่ไปสักประมาณ 30 กว่าโตครับ เต็มกระด้งเลย นี่พี่น้อง เต็มกระด้งครับ ปลานิลแดดเดียว สูตรครูหลุน จัดไปครับ แซ่บๆ ครับ ปลานิลตัวสวยๆ แดดเดียว แซ่บๆ ธรรมดาได้อพี่น้อง ตากปลา หม่องตากปลาครูหลุนครับ นั่นนะ มีซูเปอร์แมนพร้อมครับ นี่หม่องตากปลาครับ ข้างกำแพงหลังโรงเรียนครับ <laughs> ฮ้อนขนาดครับ โอ้ย เอ้ย เบิ่งพี่น้อง สวยๆ ครับ เบิ่งเปียง นี่ เต็มกระด้งครับพี่น้อง อีกบ่เกินบ่าย 2 ครับ เก็บครับ บ่าย 2 เก็บละ เพราะเริ่มแห้งแล้วครับนี่ เริ่มแห้งครับ ผมปิ้นไปเทื่อนึงละ เริ่มแห้งละ เริ่มตัวสวยแล้วครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลาแดดเดียวครับ เดี๋ยวจะเอาไปทอดสักสี่ห้าโตครับ เอาไปกินเที่ยง ไปพี่น้อง มันฮ้อนแดดครับผม เอ้ย สุดยอดครับ หม่องตากปลาสูตรพิเศษครับ กำแพงโรงเรียน <laughs> ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลานิลแดดเดียว มาลุ้นว่าสิแซ่บบ่แซ่บ สิเค็มบ่เค็มครับ สูตรครูหลุน ปลานิลแดดเดียวครับ ทอดแล้วครับ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ เด้อพี่น้องมากินนำกันครับ ปลานิลแดดเดียวครับ กำลังเดือดปุ๊บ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  น้ำมันฮ้อนๆ ครับ ปลานิลแดดเดียว ลองมื้อนี้สักห้าโตครับ กินข้าวเที่ยง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันครับ ครับพี่น้อง เอามาพลิกปลาเบิ่งครับ เอาเด้อ กรอบบ่ นี่ นี่ เหลืองๆ ครับ เหลืองๆ แดดเดียวอีหลีเด้อครับ บ่แม่นสองแดดครับ ตากตอนนั้น 2 โมงเช้า ทอดตอนเที่ยงครับ นั่นน่ะ เบิ่งเดือดปุ๊บบักปุ๊บบัก อุ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บๆ ครับ มากินข้าวนำกันเด้อ เทื่อหน้าบ่แน่ครับ ไปหาได้หลายๆ แจกครับ เดี๋ยวไปแจกหมู่ครูในโรงเรียน วันนี้ขอกินคนเดียวก่อนนะครับ <laughs> แจกหมู่ครูในปู่เจ้าสมิงพรายครับ เดี๋ยววันนี้ขอกินคนเดียวก่อน เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย เหลืองอุ้ยหุย เฮ้ย สุดยอดครับ ครับพี่น้อง สุกแล้วครับ ปลานิลทอดแดดเดียว นี่เหลืองอุ้ยหุย พี่น้อง เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำกันครับ พี่ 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 ข้าวเที่ยงครับ ข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันครับ น้ำลายไหล มา มานำกันครับ